สวัสดี เอฟ ซี รถตู้ของช่องกิ่งรถมือสองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กิ่งมีรถตู้เข้าใหม่นะคะ มารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์แมนนวลนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานของการไฟฟ้านะคะ ที่ปลดระวางมานะคะ โครงสร้างเดิมแท้อย่างแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถกันบ้างนะคะคันนี้นะคะของเราตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ระยะการใช้งานไปเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับรถตู้ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ รถชมนี้นะคะเป็นรุ่นหลังคาสูงนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ โครงสร้างสวยๆเลย เดี๋ยวพาไปรับชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ตัวไฟนะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ เช่นเดิมเลยนะคะ ไฟแท้ไฟเดิม รถที่เราเอาเข้ามานะคะ ไม่มีการตัดแต่งตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะคะ รถโครงสร้างเดิมแท้ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ การันตีได้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย กระจังด้านหน้าโครเมียมสองเส้น สวยๆให้แบบนี้เลยนะคะรถล็อตนี้เข้ามานะคะ ถือว่าโครงสร้างสวยไม่น้อยนะคะ ราคาดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถตู้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ตอนนี้มีรถเข้ามาเติมในสต็อกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รีบเลยนะคะ รถตู้ของเราขายดีมากๆเลยมาไวไปไวนะคะ นี่ก็จะเป็นโครงสร้างของตัวบอดี้รถนะคะ ความเว้าความโค้งนะคะ ช่องไฟต่างๆ ระหว่างตัวรถนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยร้าว ไม่มีรอยแตกหักแต่อย่างใดนะคะ รถโครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะคะ เป็นตัวล้อกระทะขอบ สิบห้า นะคะคันนี้ นะคะ ได้ดอกยางเหลือแน่นๆเลย นะคะอ่ะโครงสร้างภายในนะคะ สวยงามนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ รอยเม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวยเลยนะคะ โครงสร้างถือว่าสมบูรณ์เลยนะคะคันนี้ นะคะมีหลายท่านถามกิ่งเข้ามาเยอะเลยนะคะ รถตู้เข้ามาเพิ่มหรือยังนะคะ นี่เลยนะคะ รถตู้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ รีบจองกันเข้ามาเลยนะคะ โทรสอบถามกันก่อนได้นะคะ เรื่องรายละเอียดต่างๆนะคะ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวพาไปรับชมโครงสร้างนะคะ โครงสร้างสวยๆเลยนะคะคันนี้ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดเลยนะคะ สวยงามนะคะ มียางอะไหล่ติดมาให้พร้อมเลย นะคะ ด้านท้ายคันนี้นะคะก็สวยงามนะคะ ความเว้าความโค้งต่างๆ ไฟถอยนะคะ ไฟดวงที่สามต่างๆนะคะ ไฟอ่าตัวกระจกสะท้อนมองหลังนะคะ สวยงามมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ โลโก้ของ Toyota นะคะ นี่เลยนะคะ ตัวโครงสร้างด้านท้ายของคันนี้นะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ เดิมแท้เลยนะคะ ตัวรางประตูสไลด์นะคะ เส้นตรงสวยงามนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ไม่มีผิดรูป ช่องไฟต่างๆสวยงามนะคะ นี่เลย เป็นรถโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อมานะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านในกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะของเขาจะเป็นเบาะ วี ไอ พี ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ จริงๆอ่ะจะเป็นตัวเบาะสามแถวนะคะเก้าที่นั่ง แต่ว่าเนื่องจากตัวเบาะหนึ่งเบาะนะคะ อันนี้น่าจะเอาไปอ่าปรับสภาพให้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าโดยรวมต่างๆนะคะ สมบูรณ์นะคะ ตัวเบาะสวยงามได้เป็นเบาะ วี ไอ พี ตัวโตๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในก็สวยงามเลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆ ราคาเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใช้งานอยู่ที่แสนห้าหมื่นอ่าแสนห้าพันโลนะคะ มาพร้อมกับตัวม่านให้รอบคันเช่นเดิมนะคะ นี่นะคะ ตัวช่องแอร์ต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ สมบูรณ์นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีถุงเครื่องมือมาให้นะคะ มีให้ครบเลยนะคะ ตรงกล่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกติสวยงามสมบูรณ์นะคะ มาบุด้วยหนังนะคะ แผ่นฟูก นั่งให้สบายๆเลยนะคะ ตัวนี้ ด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นรถเกียร์แมนนวลนะคะ คอนโซลสีดำสวยๆเลยนะคะ คอนโซลสีดำไม่มีด่างไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ พวงมาลัยสีดำตรงรุ่นนะคะ คันนี้ ท่านไหนที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ก็ติดต่อกิ่งมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ โครงสร้างเดิมแท้อย่างแน่นอนรถตู้เป็นรถหน่วยงานที่ปลดระวางมานะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่นะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ สวยงามมากนะคะ คันนี้ที่เข้ามานะคะ ไมล์น้อยด้วย นี่เลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวยเลยนะคะ รางสไลด์ต่างๆนะคะ ประตูไม่มีตกร่องนะคะ สวยงามนะคะ คันนี้ราคาเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม อ่ะ ขอโทษที เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ดีเซลนะคะ ตรงรุ่น นี่เลย สำหรับท่านไหนที่มองหารถใช้งานอยู่นะคะ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะ กิ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรถตู้คอมพิวเตอร์ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ เป็นรถที่ ปลดระวางมาจากหน่วยงานนะคะ เรื่องโครงสร้างต่างๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย โครงสร้างเดิมแท้อย่างแน่นอนนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ ลองโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กิ่งต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้านะคะจะพาไปรับชมรถคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้กิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ